สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอม ไปเยี่ยมคุณยายข้างบ้านมานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือฝักอะไร ใครรู้บ้างคะ นี่คือ ฝักแคนะคะ เป็นแคเกษตร ดอกใหญ่อวบ สีขาวนวล ไม่ใช่กับไม่ใช่แคโบราณนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็เลยจะมา แกะเม็ดของเขานะคะ เพื่อการขยายพันธุ์ แต่ต้นของเขาสูงนะคะ ต้นไม่ต้นใหญ่ น้องๆสะเดาเลยนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมไปเห็นที่บ้านเขานะคะ เขาบอกว่าเป็นแคเกษตร แต่บ้านไร่วังพยอมก็ยังไม่เคยเห็น ว่าเป็นแคเกษตรนี้เป็นยังไงนะคะ ก็เพิ่งไปเห็นที่บ้านเขาก็เลยขอเขาไว้ เลยเขาก็เอามาฝากไว้ที่บ้านคุณยายนะคะ พอดีวันนี้ไปเยี่ยมคุณยายข้างบ้านมา เอากล้วยไปให้ แล้วคุณยายบอกว่า มีคนก็ฝาก แคเกษตรไว้ให้ นี่ค่ะ เม็ดของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เหมือนแคเราทั่วๆไป แต่รู้สึกว่าเม็ดของเขาจะใหญ่ แล้วก็เต่งดีมากเลย แล้วฝักดูของเขาสิคะนี่ค่ะ ฝักยาวฟุตกว่านะคะ ประมาณห้าสิบเซนนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ยาวมากๆเลยค่ะนี่ เหมือนถั่วฝักยาวเลย เม็ดของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บาลายวังพยอมแกะ แค่สามฝักนะคะ ได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเพาะกันนะคะ ดูว่าเขาจะขึ้นไหม เพราะว่าฝักแค ส่วนมากนะคะ เก็บไว้ทั้งเปลือกนี้อย่างแบบนี้เลยนะคะ หลายๆคนจะบอกว่าเก็บได้ แต่บ้านไร่วังพยอมเคยเก็บเมื่อครั้งปีที่แล้วนะคะ มอดเจาะเป็นรูพรุนหมดเลย กินเมล็ดข้างในหมดเป็นว่าใช้ไม่ได้นะคะ ต้องแกะ แล้วก็ เพาะเลยได้ผลแน่นอนนะคะ เดี๋ยวอันนี้ เราจะไปเพาะกัน แคนี้กินอร่อยนะคะ เขาเคยเอาดอก ของเขามาให้กินดอกสีขาว ขาวนวลนวลเนื้อหนา ดอกใหญ่อวบ เอามาทอดทำน้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาติจะออกหวาน หวานกว่าแคของเราที่เคยปลูกนะคะ อย่างแคเตี้ย แต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นแคเกษตร เดี๋ยวเราไปเพาะกันนะคะ ส่วนอันนี้ไม่ใช่เม็ดแคนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิด อันนี้คือเม็ดฝางนะคะ พอดีเดินออกไปที่สวนเมื่อกี้นี้ เห็น ว่า เขามี ฝักแก่อยู่ ก็เลยเก็บมาฝักหนึ่ง เพื่อเอามาทดลองก่อนนะคะว่าเขาแก่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้หรือยัง ดินที่บ้านไร่วังพยอม เอามาเพาะนี้ก็คือเป็นขี้เถ้าแก่ผสมกับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ เราก็จะโรยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเขาขึ้นดีก็ได้เป็นร้อยต้นเหมือนกันนะคะ เราก็จะโรยๆแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะเอากะ ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้นะคะ มาปิดนะคะ เพื่อความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ที่บ้านไร่วังพยอมนี้อากาศเย็นแล้วก็ลมแรงมากๆนะคะ จะทำให้แห้งไว ถ้าเราใช้ขุยมะพร้าวนี้ ก็จะทำให้ แห้งช้าลงนะคะ หรือ ใครจะ หาถุงพลาสติก มาหุ้ม ข้างหน้านี้ไว้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการบ่มเม็ด ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดแค ที่เขาบอกว่าเป็นแคเกษตรนะคะ ต้นใหญ่ แล้วก็สูง แต่ดอกเขาใหญ่มากๆ ดอกอวบสวยขาวตาม ท้องตลาดก็ยังพอมีเห็นมีดอกมาขายบ้างนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ